เราไม่ดีเราก็เข้า ออกแรงได้ก็ ลากเข้ามาเข้าจบในท่านอนต่อ คิมุระหักไม่ได้ก็ล้มลงมา เราก็ปัดออกหัวก็งับ หัวก็งับกับหัวไหล่เขาไว้จับ สังเกตว่า เราสามารถโชกให้กลับจากตรงนี้ได้หรือหักให้เขาลงพื้น ไปจบในท่านอนก็ได้ สวัสดีครับมีคำถามว่าในท่ายืนเนี่ยเราจะจับ submission อะไรได้บ้าง วันนี้จะมาแนะนำสาม submission จากท่ายืนนะครับ submission แรกก็คือ guillotine guillotine choke ให้มือเราเข้ากระเดือกแบบนี้นะครับข้อมือเราผ่านกระเดือก ฝ่ามือเราหลุดออกมาอีกฝั่งหนึ่งเกร็งมือแล้วจับไว้ไหล่เรางุ้มเข้าหา เข้าหาคอเขาเพื่อที่ว่าเวลาออกแรงจะได้ไม่ป๊อปหัวออกมาปึ๊บคางเราจิกไว้ยิ่งดีนะครับจากการออกแรง นี่คือจากท่ายืนที่ทำได้โดยทั่วไปยืนยืนเชิญโดยทั่วไปเนี่ยมันจะทำได้จากการที่คู่ต่อสู้หัวต่ำลงมา ซึ่งอาจจะทำมาจากการคีบคอมวยไทยแล้วก็คว้าคออย่างนี้ก็ได้ หรือกดแล้วก็ตีเข่าให้เขาก้ม ก็ได้หรือคู่ต่อสู้เข้ามารวบขาเราเข้ามารวบขาเราไม่ดีเราก็เข้า ออกแรงนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าจบตรงนี้ไม่ได้ก็ ลากเข้ามาเข้าจบในท่านอนต่อ นะเป็นในกาดนะครับ คิมุระกรณีที่ คู่ต่อสู้เขาจะพยายามเอาหลังเราจะไปข้างหลังเราเราจับข้อมือแบบนี้แล้วก็ดันไปทางจะล้มให้ ดันไปทาง ด้านหูคู่ต่อสู้ซึ่งถ้าเขาล้มก็ยินดีด้วยเราก็เดี๋ยวลงไปต่อท่านอนได้ทีนี้เนี่ยโดยทั่วไปเขาจะวนไปเรื่อยวนไปเรื่อย วนไปเรื่อยไหลนะฮะงั้นถ้าเกิดว่าเรา เราดันเข้ากับ ผนังหรือ แถบแบบหรือ กำแพงหรือเชือกกั้นเข้ามุมอ่ะพาเข้ามุมไป เราก็จะไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มที่ตรงๆได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีมันก็จะวนไปเรื่อยๆครับงั้นตัวเราเองเนี่ยชิดผนังไว้แล้วก็ดัดไป คิมุระหักไม่ได้ก็ล้มลงมา เวลาคู่ต่อสู้คีบคอเราดึงเข้ามาชิดตัวอย่างเงี้ย วิธีแก้ก็ขวางหน้าออกลักษณะนี้ อาจจะบนอันล่างงานขวางได้เสร็จแล้วก็ตีเข่านะครับงั้นเราอยู่นี่เขาขวางมาเขาขวางมาเราปัดออกแล้วก็จะจับหนีบไว้ ก็จับแบบอย่างนี้ก็ได้หรือจับ แบบเหมือน rear naked choke แบบนี้ก็ได้
อันนี้คือท่าอะไร
arm triangle choke เดี๋ยวเราคีบคอคู่ต่อสู้มาคู่ต่อสู้ขวางหน้าเราขวางหน้าเราขวางที่หน้าเลยขวางที่หน้า ทำให้เราทำให้เราหันหน้าไปทางอื่นเนี่ยเขาก็จะตีเข่าใส่ท้องเรา อย่างนี้เราเจ็บใช่ไหม พอเขาขวางมาเราก็ปัดออกหัวก็งับ หัวก็งับกับหัวไหล่เขาไว้จับ สังเกตว่า แขนผมเข้าคอเขา ได้แล้วสองด้านอันนี้เป็นด้านที่สาม เราสามารถโชกให้กลับจากตรงนี้ได้ หรือหักให้เขาลงพื้น
ไปจบในท่านอนก็ได้
โอเค